ยุอาคีรีดินแดนนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันมีความสมบูรณ์ทุกอย่างแต่มันไม่มีนารีที่มาเป็นเมียของพระเจ้าแผ่นดินแห่งนี้ก็คือข้า พ่อยักษ์ กันทลักษ์ต้องเป็นไม้มาหลายเวลาเพราะแม่ของเจ้าตายจากไป พระกินีลูกพ่อเอ้ย
ค่ะคุณพ่อ
วันนี้พ่อจะจากเจ้าเดินทางจากที่นี่ละลูกเอ้ย
พ่อจะไปไหนเลยครับพ่อ
พ่อจะไปหาเมียชาวมนุษย์สักคนนะลูกเอ้ย
พ่อไปกี่วันกลับเลยครับพ่อ
คงไม่แน่นอนนะลูกเอ้ย
รู้บาใจไร มันรถดับเพลิงอะแกเว้ยว้าวเว้ยว้าว กูตบใจโอ้งชาติบาบา โดนในแก้วเตรียมได้เวียนหึง เลี้ยงเลยมั้งแก้วได้เวียนหึงเนอะ แก้วเลี้ยงต้มเจ้าลูกกูสองอันนี้ แก้วงามหัวตะกูไม่ใช่แก้วปุ่งประยุนนะ ไอ้นี่แก้วเจ๊งมาปืน กูตีไตแล้ว
พ่อไปไม่กี่วันพ่อกลับ พ่อไปในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าพ่อไปรับ ขอให้ลูกสาวจงเฝ้ารอการกลับมาของพ่อ เพราะวันไหนพ่อจะรีบกลับมาหาเจ้าด่วนที่สุดนะลูกเฮ้ยพระกินี รอคอยพ่อนะลูกนะ
คุณพ่อจะไปหาแม่เลี้ยงมาให้หนูใช่ไหมคะพ่อ
ก็ใช่แล้วลูก
แม่เลี้ยงดีหนูมีว่าแม่เลี้ยงบ้าบ้าหรือตายโหงแน่ นะพ่อนะ
ให้พ่อได้สนุกสนานบ้างกับลูกให้พ่ออยู่คนเดียวมานาน วันนี้ลูกอยู่บ้านบริหารราชการแผ่นดินพ่อกลับมาจะนำพาแม่เลี้ยงมนุษย์สวยๆมาให้ลูก
ค่ะพ่อ พี่ทองค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม น้องอย่าใกล้เดี๋ยวใจอื้อ น้องอย่าใกล้อื้อ
เรียกพี่ทองไงล่ะคะ
แก อยากหวีใช่ไหมน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม ทีนี้พอไปแล้ววันน้องยกกับใครยกกับใครน้องยกกับใคร
อยู่กับพี่ทองไงล่ะคะ
แก มีได้ไหมไม่ใช่บอกปีน้องไหนไปเตียนไหนบอกปีเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม ปีปลอมสบายยินดีจะจดเลือดตลอดเวลานะน้องนะ
ค่ะพี่ทองค่ะ
แก เจ็บกาได้ป่วยบอกพี่ต้องเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม
กูตอบใจโอ้งจากกับเพิ่มกับเพิ่ม ให้ได้ตอนมึงยังจบกันกับเด็กหัวไม้จบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่า
กูจริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ
กูวัวก้าวปรีดอย่างนี้จีบเด็ก หอก็กองลุยแล้ว
หอไม้คนเราวนหรือแกเราอย่ามาเล่กันแต่ซี่ผมเลย แต่เลือดลมต้องปีต้องสมบูรณ์ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียรักเพราะปีจะเน้นนักติดเรื่องจิกจักพุนๆนะ เพราะเรียวเร่งอย่างแกล้งมันปูนนะไอ้จะปูนปูนในตึงตานี่ ร้อยเพลงหน่อมาจอบกูก็พอได้เจอกันแลกแค่บันนั้นใจตัวละจับจ้องซิมเดียวมัน ไม่โลเปรตไหนโตหานักหน้าที่ได้ใจจ้องซิม แต่กูได้ใจจ้องซิมผมไม่เคยโตหานะใช่หลังตีหนังว่างๆไม่ติดแรงกับใครกูกดจากซิมนู้นมาแรงกับซิมนี้อ๋อ ไอ้แรงกับกายดอกแรกแต่กูนะ ว่าหลอน้องกินข้าวได้ยัง
กินแล้วค่ะ
เดี๋ยวผีกินเลยยังอ่ะว่ากินแล้วเหมือนเลยที่จริงไม้นี่อดกันอยู่ตักร่องซิมันแล้ว นี่บอกเคย นุกกันก็ต้องจบจริงว่าป้าไปเลย
พี่ทองค่ะ
กระเบิ่ม
พี่ทองนี่หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่ทองอ่ะ
เกิดวันเสาร์กับ ยิ่งตามอายุจะเลยคือวันเสาร์
พี่ทองคะ
ครับ
พี่ทองไม่คิดจะแต่งงานบ้างเหรอคะอยู่คนเดียวนานแล้วอ่ะ
คิดเมื่อไรกับเนี่ยปีไปแล้วไปเลยหม้อเลยติดน้ำร่วงหม้อว่าปีนี้ปีจะพบเนื้อหอก ที่เป็นหมาแรงแล้วไปป้าแล้วก่อนได้เนาะ เนื้อโขอันนั้นนะคือปีถ้าแต่งงานกับใครมากกว่ามาบายบาย
เลยคะ
ครับเพราะปีต้องนี่ครอบครัวไม่ปีไม่มีหันตะ ไม่ปั่นตาใช่มึง หันตะกันแหลนก้อยนั่นอ๋อหัน
พี่ทองคิดจะแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
นี่กับคิดว่าปลายปีนี้พี่ต้องแต่งงาน พี่ต้องคิดไว้แล้วว่าจะโกนยางจักแต้วกับ
อะไรอะคะ
สลาโซดกับ หัว อย่าสลาตกยางอ่อนกู ลมจักตนแล้วกูตีใจโอ่งแล้ว จริง
กูถามจริงๆไอ้ยอดทอง ชีวิตมึงนี่เคยได้เมียกับเขาบ้างหรือเปล่าเหรอ
ก็ได้ติ๊กแล้วกับม่อมพอแต่ว่าเมียตายแล้วครับ
เมียมึงตายเหมือนกูเลยมึงอาภัพ
ครับ
เมียมึงอยู่ที่ไหน
เนี่ยผมได้พอยิงโยนหน้าวัดหลวงพ่อเดชนะครับ
อยู่หน้าวัดเลยเหรอ
ครับ ตายแล้วไอ้ตองเมียมึงนะ ใจได้ตายกูเอาตายอีกอะ ใกล้ตายน้อยน้องเมียตายเจ้าว่าใกล้ตาวิทไม่จำตายกับใกล้เติบเลยเปรตเด้อ แต่ใจ คือกูวันตำไรกูเชื่อของโบราณใช่ไหมพอแต่งงานเสร็จนั้นกูตั้มพอตันในวัดหลวงพ่อเดชนั่นในพระเราอยู่หน้าวัดนี้พอหลวงครับเอาเมียนี่ของพระเดชตามตำราเรื่องงามยามดี พอตันว่ากว้างเจียงพูดนตโยม พูดดังป่าได้เกี่ยวของป่าหันเกี่ยวหันอันนะ เห็นไอ้กูพอแต่งงานเสร็จว่ารุงปอตุ้งก็จันข้าวว่าจากกันตีนึงอะ พอวันเตียงตุ้งตุ้งเหล่าเตียงเหล่า ไอ้มึงกินอะไรตีวันสองคนดูไอ้วันจ้องหนมันนี่ตายอยู่คนยิงไอ้วันสองคนมันมาตายไม่แต่ดูพอยาง9 เดือน 11ไปตึงดูหลักปลาดูเด็กในวัดมันตีหลุงนั่นอ๋อ ตายโห้งเลยเมียกู ตายตายเนี่ย เมียว่าแต่เมียตายกูก็นอนโรงพยาบาลอะไรขึ้นนู้ นุกอีตายบัวตองไอ้เรื่องเบลอปันนี้ไม่จบทิ้นในกองเขาวันแต่เบลอไล่ทิ้งนี่เบลอกำว่าเบลอไอ้ตองนี้ มึงกับกูใจจบแต่ได้ตองอย่าแรง แต่คุยรอบปลบมาไม่ แรงกับไอ้โต้แล้วมันแรงกับมาแรงอยาก แล้วไม่กบเลยกูกับไอ้โต้มึงเกลียดได้ต้องเกลียดไล่ทิ้ง วันนี้ไปลาด ป้ากูไปลาดไปบอกแม่กาว่ากูหลักนมอะไรแต่ปริด กูหลักนมก็บ่ดอยไม่รู้เห็นแม่กาว่านมต้องยิบ กันต้องยิบไม่ใช่มึงยิบแล้วก็ยิบไปละ นั่นแต่คุยตัวปตอนเดียวใจ เปรต ไอ้แก้วก็เหมือนลูกม่วงเนี่ยสมาคมก็ใกล้ไปตึงหลักก้องก็ตามโลไม่อยากกูลักกูตามแล้วว่าม่วงไรแม่กาว่าม่วงแก้วก็กูหิวมาแล้ว ก้องกูหลัน มาป่อกันนะ เดี๋ยวแปลกๆเลยจริง แต่ทำไรคนเราเรื่องโจ้โกงเผื่อนกูไม่ปลำเลย ไอ้กายโจ้นี่รบกันบ่อย
ทำไมชอบทะเลาะกันมากล่ะครับ
มันไล่ทิ้งกัน คือมันไล่ทิ้งแต่ผีไม่จบ ผมแต่แรกกับรถจ้องเต้ไว้พอได้โยแล้วมึง คนขึ้นนั่งเต็มทุกวันรถจ้องเต้กูแต่ใจเย็นหยุดจ้ะแล้วไม่หยุดเพื่อไอ้เปรโดเบียนไอ้เปรโด กูกับรถจ้องเต้คนขึ้นนั่งเต็มแล้ววันนั้นนี่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้รถเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตรงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเจ้าออกครับต่อเจ้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันมาไปกระอื่นว่าจันกันกล่าวจันว่า เอาต่อเจ้าตีเต้ออกแน่นอนครับต่อเจ้าตีเต้ออกว่ะ คนลงชาติเต็มปริด ไปประกาศบ้าอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่3 เมตรแต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเจ้านู่นนี่ออก ปริด